ปั่นเสร็จปั่นเสร็จเร็วๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เสร็จด้วยโอ้ my god เอาถอดปุ๊บโอ้โห ถอดปุ๊บมาปั๊บ เดี๋ยวใช้ตายยากยัดแน่ วิธีครับ นี่ไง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  โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาในเกม Dead by Daylight อีกแล้วนะถามว่าวันนี้มาทำอะไร มาหัดใช้ตายยากค่ะ แค่นั้นแหละเซต perk ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีผู้นำพันธะนิมิตแล้วก็ตายยากนะคะเหตุผลที่เอานิมิตมา อย่างเดียวเลยคือฉันกลัว Ghostface ขอเล่าหน่อยเถอะ คือตัวที่กูเกลียดที่สุดนะตั้งแต่เล่น Dead by มาก็คือ Ghostface เว้ยคือ Ghostface นะมันดูดเราปุ๊บคือมันแอบดูดเราแล้วมันจะตีเราทีเดียวล้มเลยแต่ตานี้ไม่ใช่ ตอนนี้มันซาราโกะนี่หว่า
ใจเองตัวเอง
ไม่ถูก ไว้หักหน้านี้อีก มันเห็นเราแล้วแหละ ปั่นเสร็จปั่นเสร็จเร็วๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เสร็จด้วยโอ้ my god เมื่อกี้กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยโอ้โห ดีนะคะที่เรามีสติดี เอาไว้เขาไปละ เขาไล่ เฟลิกลิเทอร์ ฮิวไหมคะฮิวค่ะ กูไม่ไว้ใจอีนี่เลย โอเคมันไม่มาหรอก แล้วมันอยู่หน้าเสาพอดีด้วย กูว่าแล้วอีเหี้ยเอ้ย อีเหี้ยตาขึ้นมาปุ๊บแม่งส่องเลยจะรอดไหมนั่นเรา วายเขามาแล้วเขามาแล้วเพื่อนเขามาแล้ว วายเขาไล่หนู โดนตีหนึ่งที อ้าว อย่านะคะ ไม่มีไม้ด้วย ขอบคุณค่ะ วนหนึ่งที วนไปหนึ่งที เดี๋ยวละไม้ข้างหน้า โอ้ยติดเสา หายไปไหนแล้วตรงนี้เหรอ ไม่อยู่ หายไปไหนไลน์ไม่ตอบ ถอดได้ไหมเอาออกได้ด้วย บายบายโชคดีอย่ามานะมึง โอ้โห ไม่มีไม้เอ้ยมี โอ้มีโอ้ตาย อุ้ยตีเชียร์ละโอ้โห ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก โอ้เห็นแล้ว อ้าวถอดปุ๊บ โอ้โห ถอดปุ๊บมาปั๊บ มันแก้ทางหรือว่าไปแก้ มันเรียกผีมานี่ โอเคนะคะ ตอนนี้ตายยากเราพร้อมใช้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ใช้ อุ้ยมีเพื่อนอยู่ตรงนี้ ฮิวให้หน่อยเพื่อน เราเทปออก ดีไม่ดีมันออกมานะ ออกมาพร้อมกับเทป ไปเหลืออีก2เครื่อง อ๋อโมลิเลย ยอมมาพร้อมเทป เดี๋ยวจะออกมาพร้อมเทปละ แล้วเทปฉันเอาไปไหน ฉันถืออยู่ตัวมันจะไม่โผล่มาหาฉันหรอ ว้าเสียงก็ วาย อย่าวิ่งไปหามันสิคะ เอาร้องอีก ทำไมร้องวะ ที่จริงเราปั่นไฟต่อก็ได้นะ อย่าล่อมาทางนี้ อย่ามาขอความช่วยเหลือจากฉัน ตูมเข้าไป เอาเฮียส่องต่อหน้าไปอีเฮียมันติดเทปอยู่หรือว่าถือเทปอยู่ <laughs> โอ้ยกดคลิกขวาไม่ขึ้น โอ้ลิงเลย ตรงนี้น่าจะมาหลังเรา นี่ไงจริงด้วย เดี๋ยวใช้ตายยากยัดแน่ ไม่ฉีดครับ นี่ไง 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 เอาหายตัวไปแล้ว เอากดผิด โอ้โห ติดอีกแล้วเหรอ อุ๊ยมาอีกแล้ว ไหนวะ กูพับ โอ้โห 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 รีบปั่นนะครับเพื่อนๆ อย่ามาโมลิ